เก็บของอีกแล้ววันนี้ มันเร็วมากเลยนะคือแบบอะไรอ่ะอาทิตย์หนึ่ง
แบบแป๊บอาทิตย์ อืม พี่น้ำยังไม่อยู่เลย
เดี๋ยว
ไม่สระผม แหมตัวเองสระแล้วพูด พอตัวเองไม่สระแล้วเงียบ
นานๆทีสารพูดใหญ่เลย ไม่ได้มุกนี้เราเล่นบ่อยไม่ได้เราต้องเล่น มาแล้วเราต้องเล่นเลย พี่ดูของเกงตัวนี้ทุกวันนะคะมันใส่สบายมากเลยค่ะ ยีนตัวนั้นหนูหายใจไม่ออกเลยค่ะ
แต่มันเป็นผ้ายืดด้วย
ใช่มันแบบ ดีคือดี
ดีมากใส่ขาเล็กนิดนึง เมื่อวานที่ไหนวะเขาจะ
ถือว่าร้องเพลงดีใช่ไหมกางเกงสบายนี่ เดี๋ยวนะ
เกี่ยวกันไหม
อาทิตย์หนึ่งมันเร็วแบบเร็วจริงๆอะ เก็บกระเป๋าอีกแล้วอะไม่พร้อมเลยนะเก็บกระเป๋าอะ
อืมเหมือนเพิ่งได้โจทย์เพลงมา
ใช่
ไม่พอเหยียบหรือเปล่า
ไม่ต้องเก็บอีกนะ
เมื่อวานทำแท็บเล็ตหายไหมเต็มมากเลย
ตอนอะไรนะ
ทำแท็บเล็ตหายหาแท็บเล็ตไม่เจอ
หาทำเป็ดไม่เจอ
เครียดมากแท็บเล็ต
อ๋อ
เครียดมาก
เครียดเรื่อง
ถ้าออกจากบ้านแล้วไม่มีแท็บเล็ตนะรู้สึกด้อยกว่าคนอื่นนะ
คือน้ำเอามาใส่กระเป๋าเองจริงๆ
เจ็บ
พี่คะดูกล้องค่ะพี่คะ วันนี้ร้องก่อนปะ
หรอคะ อ๋อน่าจะใช่น่าจะใช่
ไม่รู้
หนูรู้สึกเหมือนอ่างหนูมันแตกใช่ไหมรู้สึกล้างหน้าที่ไรน้ำ
ใช่ไหมน้ำแตกไปหมายถึงน้ำท่วมไปหมดตรงนี้เลย
ใช่ น่าจะ หรือยังไง
น้ำมันรั่ว วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
มีปัญหาทุกเช้า
นึกไม่ออกอ่ะ
หนูว่ามีปัญหาทุกเช้ามันจะกินอะไร
คือพอออกไปหยิบกินไม่หยุด
เออก็นั่นน่ะมันไม่รู้จะกินอะไรไม่ออก
ก็เลยเอาหมดเลย
เดี๋ยวนะ
ในมุก
น้ำถ้าเราร้องเพลงมันจะเป็นไงน้ำดู รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่จะ เออดี เอาออกนะ
เนี่ยอย่างนี้เลยร้องโอ้
จะเอาออกนะจะให้แฟนหนึ่งได้นะ
น้ำหยุดฝึกหน้าตาน่าเกลียดได้แล้ว ตื่นเช้ามาเขาบอกให้ทำแป๊บเดียวที่ทำทั้งวันเลยเว้ย
ยังอีก
ไม่เข้าใจโจทย์แล้วเนี่ยง้อกับป้าแจ๋วบอกว่าทำแค่เนี่ยตอนเช้าถัดมาค่ะ
ยัง
เวลากระสูนเนาะ ใช่เหรอสายชนพลังฟ้า
ช่วยเหรอ
ตอนนี้เลยตอนหลังพระเอกมันกลับไปบ้านไอ้กลับไปแบบเป็นคนรวย
ใช่
ไปแล้วสูงบ้าง แล้วพระเอกก็ทำแบดแบดใส่นางเอก
พระเอกโกรธเพราะว่านางเอกจำไม่ได้แต่นางเอกจำตัวเองไม่ได้จริง
ฮะ
ๆนางเอกโกรธที่ไอ้พระเอกโกรธที่นางเอกจำพระเอกไม่ได้แต่นางเอกมันจำไม่ได้จริงๆนางเอกจำไม่ได้เพราะมันโดน
พระเอกจำไม่ได้หรอ พระเอกจำไม่ได้
นางเอกจำไม่ได้ยายาจำไม่ได้ ไอ้ชน แม่ฟ้า
คือนางเอกมันติดเกาะใช่ป่ะ
พระเอกอะเป็นคนเกาะเป็นชาวเกาะแล้วนางเอกอะเหมือนแบบว่าที่บ้าน เรียกว่าอะไรอะเหมือนกับว่าโดน
รวย
บ้านรวยแต่ว่าเหมือนสมบัติ น่าจะเรื่องสมบัติอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนกับโดนลักไม่ใช่ลักตัวโดนจับไปอะแล้วก็เลยปล่อยไว้อีกเกาะเนี่ย